มาพบกันในเนื้อหาเรื่องของ Basic Cyber Security ในตอนที่ที่ สอง ตอนที่ สอง เราจะพูดกันถึงเรื่องของการป้องกันภัยคุกคามทางด้านไซเบอร์นะหรือ Cyber Security นะซึ่งในเนื้อหาในตอนนี้เราจะไปทำความรู้จักในเรื่องของ ภัยที่มีบนโลกไซเบอร์ แล้วก็วิธีป้องกันภัยต่างๆ ที่มีบนโลกไซเบอร์นั่นเอง นะครับ ภัยบนโลกไซเบอร์ครับมีอยู่ ห้า รูปแบบหลักๆ รูปแบบแรกก็จะเป็นในเรื่องของภัยที่เกิดกับในเรื่องของ Infra Security เรียกเป็น Critical Infra Security เรื่องของ Application Security เรื่องของ Network Security เรื่องของตัว Cloud Security and Cloud Computing แล้วก็ในเรื่องของ Internet of Things Security ในแต่ละเรื่องดังกล่าว เรื่องแรกครับก็เรื่องของตัว Critical Infra เช่น Environment ที่เราใช้งาน หรือสังคมที่เราใช้งานอยู่ในปัจจุบัน เช่น ระบบโครงข่ายไฟฟ้า ระบบประปา ระบบจราจร ระบบข้อมูลคนไข้ในโรงพยาบาลเป็นต้นนะครับอย่างที่เราเห็นข่าวในเรื่องของการโจรกรรมข้อมูลที่เป็นข้อมูลคนไข้ในโรงพยาบาลนั่นเองนะครับ ถัดมาครับในหัวข้อที่ สอง เราพูดถึงในเรื่องของ Application Security อันนี้ก็จะเป็นตัวโปรแกรมที่เราใช้งานในระบบคอมพิวเตอร์เรา ทั้งในฝั่งของตัวซอฟต์แวร์ แล้วก็ฮาร์ดแวร์ ซึ่งถูกแบ่งออกมาเป็น สอง ส่วน แบ่งออกเป็นในเรื่องแรกก่อนเลย ก็คือในเรื่องของตัวโปรแกรมที่เราใช้งานเพื่อประโยชน์ เช่น Microsoft Word Microsoft Excel Microsoft PowerPoint หรือ Microsoft Edge ในเรื่องของเว็บเบราว์เซอร์เป็นต้น และอีกแบบหนึ่งจะเป็นโปรแกรมที่เกี่ยวกับ Security เช่นโปรแกรมในเรื่องของตัว โปรแกรม Antivirus ที่เราใช้งานในเรื่องของการตรวจสอบไวรัสในเครื่อง โปรแกรมที่เป็นในเรื่องของตัว Windows Firewall เป็นต้นในเรื่องของการกรองข้อมูล ว่าใครเข้าถึงเครื่องเราได้บ้าง หรือโปรแกรมในเรื่องของการเข้ารหัสข้อมูล ซึ่งเป็นการเข้ารหัสข้อมูลในรูปแบบของเราเข้ารหัสเอง ไม่ใช่เครื่องเราถูกสิ่งแปลกปลอมเข้ารหัสหรือที่เรียกว่า ransomware นั่นเองนะครับ หัวเรื่องที่ สาม เป็นในเรื่องของตัว Network Security ก็ณปัจจุบันครับเวลาเราใช้งาน เราใช้งานบน environment ที่เป็นเครือข่าย ไม่ว่าจะเป็นในฝั่งของเครือข่ายโทรศัพท์มือถือ เครือข่ายอินเทอร์เน็ตที่เราใช้ผ่านทั้งโทรศัพท์มือถือ ผ่านทั้งเครื่องแท็บเล็ตผ่านทั้งเครื่องคอมพิวเตอร์เป็นต้นนะครับ ซึ่งข้อมูลดังกล่าวหรือโครงข่ายดังกล่าว ก็มีผู้ใช้งานในรูปแบบผู้ใช้งานโดยทั่วๆไปและผู้ใช้งานในรูปแบบของ ป้องหรือมุ่งเน้นในเรื่องของการโจรกรรมข้อมูลเป็นต้น เราจำเป็นต้องปกป้องในส่วนของ network เราว่าไม่ให้บุคคลที่แปลกปลอมเข้ามาสู่ network เราได้ กระบวนการการป้องกันหนึ่งกระบวนการคือใช้ตัว firewall เข้ามาจัดการแยกระหว่าง network เรากับ network อื่นๆ เพื่อกรองข้อมูลหรือกรองผู้เข้าถึงข้อมูลนั่นเอง ถัดมาครับในเรื่องของตัว Cloud Security and Cloud Computing ปัจจุบันหลาย ๆ องค์กร เริ่มมีการมองและก็เริ่มมีการใช้งานในส่วนของก็เรียกว่าเป็นระบบ Cloud ไม่ว่าจะเป็นในฝั่งของ Microsoft สามหกห้า ในฝั่งของ Google App หรืออีกหลาย ๆ Product ก็ตาม ซึ่งเราเอาข้อมูลทั้งหมดของเราไปวางไว้บนระบบอินเทอร์เน็ต แน่นอนเมื่อเอาข้อมูลในวางไว้ที่ระบบอินเทอร์เน็ต การเข้าถึงข้อมูล ก็ต้องเป็นกระบวนการในเรื่องของการควบคุมในฝั่งของ Cloud Resource แล้วก็ผู้ให้บริการก็จะมีเครื่องมือต่างๆ ในเรื่องของ Secure ให้เราได้ใช้งานในเรื่องของความปลอดภัยก็ขึ้นอยู่กับผู้ให้บริการในแต่ละผู้ให้บริการ ว่าผู้ให้บริการนั้นๆมีเครื่องมืออะไรอะไรให้เราได้ใช้งานบ้าง เช่นกันในเรื่องของ Internet of Things ณ ปัจจุบัน ทีวี อุปกรณ์ที่เป็นเครื่องปริ้นกล้องวงจรปิดหรือ ซี ซี ที วี เราสามารถเข้าถึงข้อมูลต่างๆ หรือเข้าถึง device ต่างๆ ผ่านอินเทอร์เน็ตได้เลย นั่นหมายความว่าเมื่อเราเข้าถึงผ่านอินเทอร์เน็ตได้ ก็จะมีบุคคลที่อาจจะไม่ใช่เราพยายามเข้าถึงอุปกรณ์นั้นๆด้วยเช่นกัน ฉะนั้นเราจะป้องกันเขาได้อย่างไรสำหรับการที่ไม่ให้ไม่ให้บุคคลนั้นๆ เข้ามาใช้งานอุปกรณ์ของเรานั่นเอง เรื่องแรกเลยครับ ถ้าเป็นในฝั่งของตัวเครื่องที่เราเรียกว่าคอมพิวเตอร์ โดยปกติเครื่องคอมพิวเตอร์ส่วนใหญ่ที่เราใช้งานจะติดตั้งเป็นระบบปฏิบัติการที่เราเรียกว่าเป็น Microsoft Windows จะเป็น Windows เอ็กซ์ พี จะเป็น Windows เซเว่น จะเป็น Windows แปด จะเป็น Windows สิบ หรือ Windows สิบเอ็ด ที่เราเรียกกันก็ตาม ก็จะมี Windows ในแต่ละเวอร์ชัน ซึ่งในฝั่งของผู้ดูแลก็คือฝั่ง Microsoft Microsoft ก็มีการพัฒนาในส่วนของเราเรียกว่าเป็น Patch Update หรือในเรื่องของการปรับปรุงแก้ไขในสิ่งที่อาจจะเป็นช่องโหว่หรือปรับปรุงแก้ไขเพิ่มเติมศักยภาพในเรื่องของการป้องกันในเรื่องของความปลอดภัยให้กับเรา โดยเงื่อนไข Microsoft ปล่อยอัปเดตให้เราทุกๆวันอังคารที่สองของเดือน นั่นหมายความว่าถ้าเราใช้งานเครื่องที่เป็น Microsoft Windows เราก็ควรอัปเดตตัวเครื่องเราครับทุกๆเดือนด้วยเช่นกันนะครับหลังจากที่ Microsoft มีการปล่อย patch ออกมานั่นเอง เพื่ออะไรเพื่อบำรุงรักษาในส่วนของตัวเครื่องเราให้อัป to date อยู่ตลอดเวลาเพื่อไม่ปล่อยให้เครื่องเราเป็นช่องโหว่หรือเป็นบั๊กนั่นเอง ทีนี้แล้วเราต้องการ protect หรือต้องการป้องกันในส่วนของการเข้าถึงตัวเครื่องหรือข้อมูล เราจะมี tool ตัวหนึ่งเราเรียกว่าตัว Firewall ซึ่งตัว Firewall มีให้เราในรูปแบบของตัวทั้งในฝั่งของตัวรูปแบบของตัวฮาร์ดแวร์ แล้วก็ตัวรูปแบบของตัวที่เป็นตัวตัวซอฟต์แวร์ และฝั่งของ Microsoft ถ้าเราใช้ Microsoft Windows Microsoft Windows มีตัว Product ตัวหนึ่งมาให้เราในเครื่อง เรียกว่าเป็น Windows Defender Firewall หรือเราเรียกว่าเป็น Windows Firewall จะเป็น Personal Firewall ที่เราสามารถไปตั้งค่าได้ว่าตอนนี้เครื่องเราอยู่ใน Network Environment แบบไหน Network Environment แบบ Domain Network Network Environment แบบ Private Network หรือตอนนี้เราเอาเครื่องโน้ตบุ๊กเราไปเชื่อมต่อกับ Network สาธารณะ ถ้าเชื่อมต่อกับ Network สาธารณะก็ไม่ควรให้ใครเข้าถึงข้อมูลเราได้ ก็จะเรียก Network แบบนั้นว่าเรื่องของตัวที่เป็น Public Network นั่นเอง ซึ่งเราสามารถตั้งค่าว่าเราจะเปิดจะปิด โดยเงื่อนไขที่เป็นค่าเริ่มต้น แนะนำให้เปิด Firewall นะเปิด Firewall หน้าที่หลักๆของ Firewall คือป้องกันการเข้าถึงเครื่องเราโดยที่เราไม่มี Request นั่นคือหน้าที่หลักๆของ Firewall นะก็จะเป็นในกระบวนการในกระบวนการดังกล่าวในในรูปแบบแบบนี้ ที่ในเนื้อหาที่เราพูดถึงกันเมื่อสักครู่ครับ เราก็จะได้เห็นว่าณปัจจุบันเราใช้อุปกรณ์คอมพิวเตอร์ที่เรามีอยู่ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องคอมพิวเตอร์ ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือ ไม่ว่าจะเป็นในฝั่งของตัวทีวีที่บ้านนะครับหรือตู้เย็นนะครับหรืออีกหลาย ๆ อย่างที่เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้ พวกอุปกรณ์เหล่านั้นล้วนแต่มีข้อมูล ซึ่งข้อมูลอาจจะเป็นข้อมูลที่ละเอียดอ่อนมาก หรือละเอียดอ่อนน้อยก็แล้วแต่ อาจจะเป็นเป้าหมายของกลุ่มบุคคลที่เราเรียกว่าแฮกเกอร์ ที่จะมุ่งเน้นเข้ามาโจรกรรมข้อมูล เราจำเป็นต้องป้องกันการถูกโจรกรรมด้วยวิธีการเบื้องต้น เช่น เปิดในเรื่องของ Windows Firewall เป็นต้น หรือทำการอัปเดตในฝั่งของ Product ที่เราใช้งาน เช่นในฝั่งของระบบปฏิบัติการหรือ Microsoft Windows เราอัปเดตในทุกๆเดือนเป็นต้น เพื่อป้องกันในส่วนของสิ่งแปลกปลอมที่จะวิ่งเข้ามาสู่เครื่องเรา แล้วก็มาโจรกรรมข้อมูลในเครื่องเราไปนั่นเอง สิ่งแปลกปลอมต่างๆที่เล่าให้ฟังครับ มีในหลายๆส่วนเลย เดี๋ยวในตอนถัดไป เราจะไปคุยกันว่าสิ่งแปลกปลอมเหล่านั้นมีชื่อว่าอะไรบ้าง และในแต่ละชื่อเขามีการทำงานอย่างไร รวมไปถึงยกตัวอย่าง สิ่งแปลกปลอมที่เป็นภัยในปัจจุบันที่เราเห็น ว่าสิ่งแปลกปลอมเหล่านี้มีข้อสังเกตมีจุดสังเกต ว่าเครื่องเรามีสิ่งแปลกปลอมเหล่านั้นเข้ามาแล้วหรือไม่ แล้วก็มีวิธีการป้องกันหรือจัดการอย่างไรบ้าง เดี๋ยวพบกันตอนหน้าครับ